ทุ่ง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 แซวูเหรอ ตอน ขโมยไก่เพื่อน
เอายัง
วิชาคาบพละ
หล่อนไหมขโมยไก่เพื่อน
ชาช้าง
เด็กบ้าบ้านเด็กบ้านี่หว่า
นะครับ ทางวิชาพละ
ทุกคนดูเด็กบ้าเร็ว
พละศึกษาทาง
จำกัดที่อะไรลิขสิทธิ์อะไรของมึงเนี่ย
ครูสอน จำกัดของ ให้เด็กๆขึ้นห้อง
นี่มันไม่ 10นะเว้ย
ให้ไปทานข้าวไหนใครไม่เว้นตักข้าวยกมือขึ้น เป็นเวรตักข้าวเดินไปก่อนเลย
จะ10ยังไงวะนี่มัน 7.1 เนี่ยมึงบ้าเหรอ บ้า
เออเปิดเสียงให้แม่ดูได้ยัง
อะไรล่ะ งั้นเดี๋ยวค่อยปัน ให้
ไป
ไอ้หน้าตาเป็นไส้กรอกอีสาน
โอ้ได้กินแล้วเว้ยได้กินข้าวแล้ว
ไก่ยอหมูยอ
โอ้ไก่โคตรน่ากินว่ะ
มันก็ควรจะต้องรู้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วไหมจ๊ะ
นิวัฒน์นิวัฒน์ ไปขโมยไก่หรือเปล่า เอ้าดีเหรอ
เหมยเปิดเสียงแม่ได้ยังแป๊บนึงสิ
นิวัฒน์
กำลังเล่นอยู่คุณครู
เฮ้ยนิวัฒน์ เราไปขโมยไก่ดีกว่า เฮ้ย น้องสาวไปแล้วไปขโมยไก่ดีกว่าเบเบเบบีบาย
พ่อมึงอะ
ฮ่าบาสิพ่อเย้เย้ เอาละเรียนโนมือ ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งกินขว้าง เป็นของมีค่าทุกคนอดอยากลำบากนักหนาสงสารชาวนา ติดตาดำดำในโลกนี้ ยังมีดินท่า แสนลำบากอย่าดีบายตน ถ้าคนอื่นที่ไม่มีกินอาหารกลางวันวันคือ ไข่ทอด ข้าวสวย
มันเกินกี่โมงบอกกูด้วยนะว่ามันเกิน
ต้มยำ
ยังไงวะ
ผลไม้มะม่วง
ไอ้ห่า
ครูสมาน มันขโมยไก่แล้ว
เกิน 10ยังไง มันเท่าไหร่เองไอ้เหี้ย
ไหนใครขโมยไก่เพื่อนไป
30 มึงบ้าเหรอนี่มัน10กี่โมงบอกกูด้วยโอ้
แล้วใครให้กิน
เหี้ย
ก็ทำเลยไปล้างหม้อแล้วทำควยเลยเหมยเปิดแอร์ได้แล้วเหมย
ใครขโมยไก่เพื่อนไป บอกมาใครขโมยไก่เพื่อนไป
สบาย
สีทำให้คนอื่นเขาไม่ทำแล้วล่ะ
ใครขโมย
พอใครเสียเดี๋ยวไว้เข้าไปรับป้า
ถาม บอกมาใครขโมยไก่เพื่อนไป ครูสมานกับทุ่งครูสมานทุ่งทุ่งทุ่งซาวูล่า
เฮ้ยมันเป็นอะไรมันส่งไม่ได้มันเป็นที่อะไรเนี่ยกูรำคาญแล้ว
ใครขโมยไก่เพื่อนไป ไปขโมยเอาไก่ไปคืนน้องเลย
บ้านเป็นพัดลมเย็น
โอ้ขอบคุณครับ
อะไร
ไหนรับผิดชอบมา จะให้กินก่อน ขอโทษเขาด้วย ไปงั้นเดี๋ยวไปห้องปกครอง ไปงั้นเดี๋ยวไปห้องพละ